โปรดทราบที่นี่สถานีอยุธยาที่สถานีอยุธยา ก่อนลงจากขบวนรถนะครับตรวจสอบสัมภาระของท่านบนหิ้งให้ใต้มานั่งนำลงให้ครบถ้วนนะครับ ชานชาลาที่สามขบวนรถเร็วที่หนึ่งสามหก จากอุบลราชธานีปลายทางกรุงเทพ ออกจากสถานีอยุธยารับส่งผู้โดยสารรังสิตดอนเมือง ที่นี่สถานีอยุธยาครับ
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป